ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาท พระศาสดา พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ ยี่สิบสอง หน้าที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองร้อยเก้าสิบสาม จัณฑาลสูตร ว่าด้วย อุบาสกจัณฑาล ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกประกอบด้วยธรรม ห้าประการ เป็นอุบาสกจัณฑาล เป็นอุบาสกเศร้าหมอง และเป็นอุบาสกน่ารังเกียจ ธรรมห้าประการ อะไรบ้าง คือ หนึ่ง เป็นผู้ไม่มีศรัทธา สอง เป็นผู้ทุศีล สาม เป็นผู้ถือมงคล ตื่นข่าว เชื่อมงคล ไม่เชื่อกรรม สี่ แสวงหาผู้รับทักษิณานอกศาสนานี้ ห้า ทำอุปการะ นอกศาสนาก่อน ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เป็นอุบาสกจัณฑาล เป็นอุบาสกเศร้าหมอง และเป็นอุบาสกน่ารังเกียจ ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกประกอบด้วยธรรมห้าประการ เป็นอุบาสกแก้ว เป็นอุบาสกปทุม และเป็นอุบาสกบุญทริก ธรรมห้าประการ อะไรบ้าง คือ หนึ่ง เป็นผู้มีศรัทธา สอง เป็นผู้มีศีล สาม เป็นผู้ไม่ถือมงคล ตื่นข่าว เชื่อกรรม ไม่เชื่อมงคล สี่ ไม่แสวงหาผู้รับทักษิณานอกศาสนานี้ ห้า ทำอุปการะในศาสนานี้ก่อน ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เป็นอุบาสกแก้ว เป็นอุบาสกปทุม และเป็นอุบาสกบุญทริก